Hello student สวัสดีนักเรียนระดับชั้นเกรดวันที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Teacher ดารณีเช่นเคยในรายวิชานาฏศิลป์ไทย ในวันนี้นะคะเรายังอยู่กันในเรื่องของรำเถิดเทิงหรือรำกลองยาวนะคะ แล้วในวันนี้นะคะเราก็จะมาดูท่ารำทั้งหมดของรำกลองยาวนะคะ แต่เนื่องด้วย Teacher มีอาการป่วยจึงไม่สามารถเป็นผู้สาธิตได้ Teacher จึงนำคลิปวิดีโอ การสาธิตท่ารำกลองยาวจากคุณครูก้อย มาให้ student ได้ศึกษานะคะ ขอให้ student ดูและปฏิบัติตามโดยคร่าวๆนะคะ แล้วในสัปดาห์หน้า Teacher จะมาลงรายละเอียดให้อีกครั้งค่ะ Are you ready? ถ้าพร้อมแล้ว ไปฝึกปฏิบัติกันเลยค่ะ Let's go!
ท่ารำสายค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ย่ำเท้าออกมาเรื่อยๆ ท่าที่สองคือท่าอาย เอามือขวานะคะ แปะแก้มแล้วมือซ้ายแปะไว้ที่สะโพกหมุนรอบตัวเองไปฝั่งขวาก่อนค่ะ จากนั้นสลับข้างกันค่ะ แล้วหมุนกลับค่ะ ต่อมาท่าที่สามนะคะ ท่าที่สามจีบคว่ำยกเท้าขวา ไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ อ่า เหมือนกระดกเท้า จากนั้นเปิดมือขึ้น ยกขาซ้ายมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ สลับกันท่านี้ทำทั้งหมดสิบครั้งค่ะ นับหนึ่งจีบลง นับสองจีบลง นับสามจีบลง นับสี่จีบลง นับห้าสมมุติว่าครบแล้วสิบครั้งนะคะ เปิดมือขึ้นท่านี้ มาฝั่งซ้ายนับหนึ่ง สลับข้างกันนะคะ นับสองท่านี้ทำทั้งหมดแปดครั้งนะคะทำทั้งหมดแปดครั้งเลย สมมติครบแปดเปิดมือขวา แล้วแปะแก้มซ้าย เปิดมือขวา แปะแก้มซ้ายท่านี้ทำแปดครั้งอีกเช่นกันนะคะ เมื่อครบแปดแล้วจะหมดที่ตรงนี้ จากนั้นจีบคว่ำสองมือ เตะขาขวามาข้างหน้านะคะ สลัดขาขวามาข้างหน้าทิศละสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ พอหมุนมาข้างหน้าแบบนี้แล้ว กล่อมหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สี่ครั้งนะคะจากนั้นผลักมือขวาก่อนหงายหนึ่ง สองแล้วถองไปที่กลองท่านี้ทำสี่ครั้ง สอง หนึ่ง สอง สามครั้งสุดท้ายหนึ่ง สอง สี่ขาให้ยืนชิดกันเฉยๆเลยนะคะจากนั้นแล้วให้เอามือตีไปที่กลองหมุนรอบตัวเองค่ะ หันมาข้างหน้า รอจังหวะเล็กน้อยจากนั้นถอนขาซ้าย มือขวาจีบคว่ำมือซ้ายแทงมือลงแบบนี้ ก้าวเท้าขวามาข้างหน้า นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็จะได้เป็นท่ารำดังนี้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะคุณครูจะสาธิตพร้อมกับดนตรีเลยค่ะ ท่าออกนะคะทำไปเรื่อยๆค่ะ เอามือแปะแก้มค่ะหมุนรอบตัวเอง หมุนกลับค่ะ รอฟังเสียงจังหวะนะคะจังหวะจะเปลี่ยนไปค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเปลี่ยนท่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง กล่อมหน้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หมุนรอบตัวเองค่ะ ถ้าจบแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ท่ารำค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะนะคะ แต่ student ไม่ต้องซีเรียสนะคะ อยากให้ student ฝึกคร่าวๆ และดูท่ารำคร่าวๆว่ามีท่าไหน และปฏิบัติประมาณไหนนะคะ แล้วในสัปดาห์หน้า teacher จะมาลงรายละเอียดให้อีกครั้งค่ะ ขอบคุณคลิปวิดีโอจากคุณครูก้อยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ See you next time. Bye bye.